รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พิม The_friends ค่ะ
ครับเป็น The_friends ครับ
วันนี้นะคะ เนื่องจากที่ในโอกาสที่ใกล้
คริสต์มาสครับแล้วก็ปีใหม่ด้วย
<laughs> ใช่เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ พวกเราก็อยากจะมาร่วมอวยพรกับท่านผู้ชมที่ติดตามพวกเรามาตลอดทั้งปีนี้นะคะ
ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีครับอะไรในปีนี้ที่ร้ายๆก็ขอให้ผ่านไปนะครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวเนี่ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ขอให้ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ มีความสุขมากๆ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะ
ครับระวังตัวกันด้วยนะครับเมาไม่ขับนะครับ
ค่ะ Merry Christmas สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ครับ
Christmas and a Happy New Year.
3, 2, 1.
เดี๋ยวคนไข้ไปรับยาที่ห้องจ่ายยานะครับแล้วก็ทานยาตามที่หมอสั่งนะครับแต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นกลับมาหาหมอใหม่นะครับ ครับผมครับ
ครับหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นอะไรมาครับ
เป็นผู้ชายครับ
หมอหมายถึงคุณน่ะเป็นอะไรครับ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นผู้ใหญ่ครับ ก็พอไปสมัครอบตครับก็เลยมีอาการเป็นอบตครับ
ผมหมายถึงคุณน่ะเป็นอะไรครับแล้วมาหาผมทำไม
อ่า ก็มาหาหมอไงครับ
ก็รู้มาหาหมอผมนี่แหละหมอตกลงคุณเป็นอะไรครับ
คือผมถ่ายบ่อยอะครับ
อ๋อถ่ายมานานหรือยังครับ
อ่านานแล้วครับถ่ายทุกวันเลย แต่สงสัย
ก่อนที่จะถ่ายอาการมันเป็นยังไงครับ
ก็ปกตินะครับพอดีเป็นคนชอบยิ้มอะครับเวลาถ่ายเลยยิ้มตลอดเลยครับ นี่ถ้าเมมไม่เต็มก็จะถ่ายเยอะมากเลย ขอถ่ายรูปกับหมอได้ไหมครับสักรูป
ครับครับครับ
หนึ่งสองสาม ครับเป็นไงบ้างครับหมอแอปนี้กว่าผมจะหามาได้ครับยากมากเลยครับหมอดูตัวเอง
ครับ ครับ ใสดีนะครับหน้าใสนะใสนะ
แต่มันเอียงๆไปนิดนึงขออีกรอบอีกรูปหนึ่งได้ไหมครับ
อ่าครับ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 
ครับผม หนึ่งสองสาม
ครับผม
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
พยาบาลครับ ขอยาไมเกรนให้หมอหน่อย
สวัสดีค่ะพวกเรา REAT
สวัสดีค่ะพวกเรา REAT ค่ะ
สวัสดีค่ะตอตี้ REAT ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิต้า REAT ค่ะ
ก็เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของคริสต์มาสนะคะ พวกเรา REAT ก็อยากจะมาอวยพรให้กับทุกคนได้รับชมกันค่ะ
ค่ะ ชิต้านะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันคริสต์มาสและขอให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวันของชีวิตนะคะ
ก็สำหรับตอตี้นะคะก็ให้คืออะไร <laughs> ก็ขอให้คริสต์มาสนี้เป็นคริสต์มาสที่แสนพิเศษสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้เต็มไปด้วยความทรงจำที่ดีในวันคริสต์มาสที่คุณจะเก็บมันเอาไว้อย่างดีนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่แสนพิเศษของคริสต์มาสนี้ ขอให้โอบล้อมไปด้วยความทรงจำที่ดีนะคะ
ค่ะ เนื่องจากเชื้อไวรัสโควิดยังไม่หมดนะคะ ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิดและโรคภัยต่างๆค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาติดตามพวกเรา REAT นะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ IG ส่วนตัวของพวกเรานะคะ
ค่ะ ของชิต้านะคะ ananchapat/cheeta ค่ะ
ส่วนของเตาตี้นะคะ _n.himechan_ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา REAT ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่ะ
Three, two, one.
คุณแม่คะ ทำไมวันนี้คุณแม่สวยจังเลยอะคะ
นี่ ฉันรู้นะ มีอะไรอีกล่ะลูก
คุณแม่รู้ทันตลอดเลยอะ คือว่าหนูอยากจะขอคุณแม่ไปซื้อเสื้อผ้าได้ไหมคะ
เสื้อผ้าเต็มตู้เลยนะลูก มีเป็นสิบสิบชุด หนูจะซื้อทำไมอีกล่ะลูก
ก็หนูใส่ไปเที่ยวกับแฟนหมดแล้วอะค่ะ
โอ้ยเสื้อผ้ามีเป็นสิบสิบชุด หนูก็ใส่เสื้อผ้าตัวเก่าไปสิลูก
ไม่ได้ไหมอะคะแม่มันก็ต้องใส่ตัวใหม่ไหมอะ
โอ้ยลูกเชื่อแม่ ใส่ตัวเก่า แล้วก็หาแฟนใหม่สิลูก หาแฟนใหม่สิลูกเชื่อความประหยัด
จะดีเหรอคะ
ดีสิลูก
<laughs> ดีแน่นะคะ
Three, two, one.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอิร์น The_friends ค่ะ
สวัสดีค่ะแพทเทิร์น The_friends ค่ะ
สวัสดีค่ะ โมลี่ The_friends ค่ะ
วันนี้เป็นวันคริสต์มาสขอให้ทุกๆคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ส่วนเอิญก็อยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขในวันปีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในวันคริสต์มาสด้วยนะคะ น้องโมลี่ก็อยากให้ทุกคนได้ของขวัญเยอะๆนะคะ
Merry
Merry Christmas
Christmas ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Christmas and a Happy New Year.